สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะเช้าวันที่สิบสองครับผมกรกฎาคมสองห้าหกห้าครับผมเด้อ มื้อนี้ครับผมเนาะจะมาตามตัวเลขวัดป่าภูจันหอมให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเพราะว่า ผมเห็นแฟนคลับทางช่องครับผมเนาะส่งไลน์มาให้ผมว่า ปู่วัดป่าภูจันหอมปล่อยตัวเลขแล้วครับผม กับมื้อนี้ครับผมเนาะจะมาตามตัวเลขให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามครับผมเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ เพราะว่า เพิ่นส่งไลน์มาเพิ่นบอกว่าของแท้แน่นอนครับผมเนาะแต่ว่าผมบ่เชื่อครับผม ผมก็เลยมาด้วยตัวเองครับผมที่วัดป่าภูจันหอมครับผมเนาะ นี่ครับผม ท้าวเวสสุวรรณครับผมนี่ นี่ครับผมเนาะ อยู่ที่วัดป่าภูจันหอมครับผม จะไปถามแม่เพิ่นครับผมเนาะ ว่า ปู่เขียนไว้หม่องใดครับผม ก็ซึ่งนี่ครับผมเนาะให้เบิ่งครับผม นี่ครับผมเนาะเห็นบ่ครับผม ลายตาบ่ นี่ครับ ผมแคปหน้าจอมากครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ครับผมนี่ เพิ่นส่งมาให้ผมเมื่อคืนนี้ครับผมนี่ สองหนึ่งเก้า วงกลมหนึ่งเก้าครับผมเนาะแล้วก็ศูนย์แปดแล้วก็แปดเก้าครับผม ซึ่งจะแม่นบอก็ไปถาม ไม่ออกวัดครับผมเนาะ นี่ครับผม จะไปถามไม่ออกวัดครับผม ผมมาคลิปแรกครับผมเด้อผมมาถ่ายทำคลิปแรกครับผมเนาะ ผมมาจับลูกบอลได้ แปดเก้าศูนย์ครับผมหรือว่าศูนย์แปดเก้าครับผมเนาะ ก็ซึ่ง ตรงกันกับพระอาจารย์ครับผมพระอาจารย์ให้ศูนย์เก้า แปดเก้าครับผมเนาะ นี่ครับผม แจ้งบ่ครับผม เดี๋ยวผมจะถามไม่ออกครับผมเด้อ ผมเนาะ ถามในแม่ครับ คือว่าอ่าได้เลขบ่ครับผม <laughs> ฮะ
ว่าเลยพหัสอีหลี
เอา ถามเนี่ยครับผม มั่นใจครับผมเนี่ย
อยู่บ้านนี่แหละจ้ะ
บ้านเน็ตติ
มันนอนโรงพยาบาลนี่แหละ
อ๋อครับผม
ตามกระบุงจักกับพหัสเอ้ยมือคือกันล่ะ
ครับผม งวดที่แล้วคือว่าถึงหลายเลยครับผม
โอ้ยเป็นบางคนจ้ะอันนี้เป็นต่อ
แม่นบ่ครับผม
บ่ถึงน้ำมูดอกพหัส
เอา คือวางสั้น
บ่ได้ซื้อ
ลืมมือลืมเว้น
ฮู้จักอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ชื่อลืมมือลืมเว้น
อ๋อครับผม นี่ข่าวว่าบ้านคำเลาะสิบ้านบ้านนี่ก็จะว่าครับผม
สิแม่นตัวเฮาก็อยู่โนนม่วงหวานพี่น้องเฮาก็บ่รู้จัก
บ้าน บ้าน ครับผมบ้านคำเลาะบ้านอันน่ะหนองลำพุกนี่ครับผม
เออสิแม่นก็บ่จัก
ครับผม
ว่าเขาจะมาติดตาม
เขาเจ้าถือมาดันเนาะ
แม่นครับผมเพราะว่า ผมไปซื้อของไหมผมก็เลยถามว่าเจ้าเขาจะว่าฟังว่าวัดเพิ่นนี่ก็ให้สามตัวตรงแล้วครับผมเนาะ
แม่นอยู่งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็วางซั่น แต่ว่าแม่ก็ได้ยินอยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้ซื้อนำหมู่
ครับผมเนี่ยถามเนี่ย อ่าเพิ่นให้เขาไม่งวดเหรอครับผม
จักจะเด้อบัดนี้
นั่นบ่
โอ้ แม่บ่รู้จักเด้อบาด
ผม ผมถามลูกศิษย์เพิ่นไหมเพิ่นว่าเขามาหาหกงวดแล้วเด้
สิแม่นก็บ่รู้จักแล้ว
หลายงวดแล้วล่ะจ้ะ
แม่นบ่ครับผม
จ้ะหลายงวดแล้ว
อ๋อครับ
ก็บ่ได้นับแต่ว่าหลายงวดแล้ว
หลายงวดแล้ว
จ้ะ
อืมครับผมแม่ เฮ็ดยังกันแม่ครับผมเฮ็ดยังกันครับนี่
สิไปส่งพระอาจารย์
โอ้ยว่าสิไปส่งพระอาจารย์เพิ่นสิเพิ่นสิไปจำจำวัดอยู่ทางอุดร
อ๋อ อ๋อครับผมแม่ แล้ว อ่านเพิ่นเขียนมาใส่ครับผมพระอาจารย์ครับผม เพิ่นเขียนไว้หม้องใด
เพิ่นท่านได้เขียนไปล่ะ
นี่เด้เขียนและดิเพราะว่าเพิ่นมีแฟนคลับส่งไลน์มาให้ผมเบิ่งนี่แหม นี่ครับผมส่งมาเมื่อคืนนี่ นี่ครับผมเนาะ
อันนี้ก็ขึ้นมาวัดดูอยู่แต่ว่าบ่ไปหาเลาะเบิ่งจักเพิ่นเขียนไว้ใส่แน่บ่นี่
ผมก็หาอยู่บ่พออยู่ครับผมนี่ครับผมเนาะ นี่ครับผม
เพราะว่าแบบผู้เขาเจ้ามาเอาเขาเจ้าก็รู้จักหม่องแล้วบ่ค่อยบ่ค่อยได้ไปหาเลาะเบิ่งจักเพิ่นเขียนไว้หม่องใดแน่บ่นี่
อืม ครับผมแม่ นี่ครับผม เรื่องเพิ่นแพ็คกล่องบ่ครับผมนี่ส่งของบ่
จ้า
อ๋อส่ง บูชาเหรียญครับผมเนาะ บูชาเหรียญ กับทางวัดได้ครับผมเนาะ ถ้าใครมาเองได้มาที่ บ้านโนนม่วงหวานครับผมเนาะตำบลค่ำเลาะครับผมอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีครับผมเด้อมาได้ครับผมเนาะ มาทำบุญได้ครับ ฟังชัดๆครับผมเนาะ <laughs> บ้านโนนม่วงหวานครับผมตำบลค่ำเลาะอำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีครับผมเด้อ มาได้ครับผมเนาะ ครับผมเนี่ยเอาพูดครับผมครับ
ได้ได้
ครับผมย่างเลาะเบิ่งก่อน
ไป
<laughs> ครับผมเนี่ยครับ
จำแต่เสียงล่ะบ่จำหน้าบ่ได้จำแต่เสียง
ครับผมเนี่ย นี่ครับผมเนาะ พาแฟนคลับย่างเลาะเบิ่งครับผม เพราะว่าครับผมเนาะ งวดที่แล้ว ยินข่าวว่า พระอาจารย์เพิ่นเขียนไว้อยู่ ตรงท้าวเวสสุวรรณครับผมเนาะ แต่ว่าผมยังไม่เห็นครับผม แต่ว่ามีแฟนคลับทางช่องส่งมาเมื่อคืนเนี่ยครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ สองหนึ่งเก้าศูนย์เก้าแปดเก้าครับผมนี่ครับ วงกลมให้ที่หนึ่งเก้าครับผมเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวไปถามอ่า ไม่ออกเพิ่นครับผมเนาะดูดีครับผมนี่ครับ เพราะว่า ผมก็บ่รู้นะครับเนาะว่าพระอาจารย์เขียนไว้หม่องใดครับผม ตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงเช้าครับผมเนาะ สวัสดีครับผมแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
<laughs>
นี่มุกอีกแล้ววันนี้
อืม
สวัสดีครับ
ครับผมแม่
มามาจะใส่เนาะครับ
มาจากอ่าบงเนื้อครับผม ครับผม
มาทายอีหยังล่ะหนู
เจ้าว่าไผเนี่ยเจ้าจะยินเสียงเพิ่นนี่
ถ้า บ่เป็นหยังครับผม
แม่พหัสแม่นบ่
ครับผมผมขอพระจันทร์แล้วครับผมบ่เป็นหยัง
นั่น
เย่
ผมขอเพิ่นแล้วครับผมขอถ่ายถ้ำแล้วครับ
เย่ บ่ฮู้จักฮู้จักแต่ทายโทรศัพท์แม่บ่รู้เรื่อง
<laughs>
พหัสเพิ่น
เพราะว่าอันมื้อนี้แม่เคลียร์บ่เป็น
แล้วแม่
แม่โบราณ
ถามนะครับผมพระจันทร์มันเขียนไว้หม่องใดครับผม
เขียนไว้หน้าภูเวศจ้า
นั่นเด้ ปูเวทเด้ผ้าแดงแดงเปียก
เอ้า ผมยังมากก็ไม่เห็นเมื่อกี้นี่
น่ะ
ๆนั่นถ้าข่อยก็ยัง
แม่จะเป็นคือยายนี่เด้ยายนี่เห็นแปดศูนย์แปดเก้าก็เป็นแปดศูนย์นี่
ข่อยห่างกันมาซุมือข่อยหัวแต่เห็น
แม่นบ่
เห็นข่อยยังนับ
ผมยังมาเมื่อกี้ก็ไม่เห็นผมเดียวมึงอยู่เด้
หวดว่าหันเนาะเพิ่นส่งให้เพิ่นส่งให้แม่ สิบเจ็ดเที่ยงกันสองลองยังบ่กล้าซื้อบ่ซื้อเลยเห็นเลขก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ซื้อแบบว่าว่าเจ้าของพักเลขกันนะ
มา ครับผมแม่
บ่บ่ซื้อมาอยู่นี่ละประจำอยู่นี่ละแต่ว่าบ่ซื้อ
อ๋อครับ
มาส่งให้ไหมสิบเจ็ดเที่ยงกันสองลองก็สี่หนึ่งเจ็ดไหม
แม่ออกซุมอยู่นี่บ่ใครซื้อเลขกันเท่าใด
คือว่าสีหนึ่งเจ็ดแม่คนให้
บ่เบาเรียงงวดก่อนส่งให้เห็นเห็นอยู่อันแท่นอันอันอันแท่นอันอันพญานาคเพิ่นน่ะนะ
สี่หนึ่งเจ็ดนั่นล่ะเพิ่นให้
อ๋อ
สี่หนึ่งเจ็ดกับสิบหกกับสองหกเพิ่นให้บางหันน่ะ
ครับผมแม่
มันนี่ เรื่องนั่นเด้เพิ่นจะบอกว่าตะเกาเพิ่นน่ะพาแดงๆติดไว้เด้ล่ะสั่งสามรอบเป็นรถ
อ๋อ
อยู่หันล่ะแต่ข่อยก็บ่เห็นคือกัน
แล้วว่า
แต่ว่าผู้นี้ผู้นี้ก็ว่าเห็นแล้วหันตอนนี้บ่เห็นคือกัน
ครับผม ได้ไลน์มาแม่ครับผมกันทีแล้ว
ห่วยแม่ซื้อพ่อว่าได้เป็นต่อซื่อๆย่านเขา
เป็น
<laughs>
เจ้าว่า
ต่อผู้เดียว
ย่านเขาว่าบ่ถือตะต่อแม่ก็ย่านเป็นต่อ
ครับผมแม่ครับเอาครับผมเนาะขอบคุณครับแม่ครับผมครับ
สองคนผัวกับเมียได้สองหมื่น
ใครอยู่ตัว ครับผม
สองคนจะค่อยได้พอ
ถือว่าเราหัน
บ่ฉีกครับผมแม่บ่รู้จักว่าเพิ่นปล่อยเลขเนาะ
เรียก
ผมมาดูดิละวัดนี่ครับผมแต่ก่อนผมมาดูดิ ผมก็มาปีกายก็มาปีก่อนก็มาครับผม
เรียก เรียกเพิ่นนั่น บ่เขาจังหวัดอ่ะเพิ่นปล่อยสามสี่กับ สองแปดหกคนนี้ล่ะเนาะ
เขา
หกสองแปดนั่นบ่เขาแล้วเนาะเนาะเขามาตลอด
หลายงวดแล้ว
อืม
แต่ว่ากับบ่ซื้อคือเก่า
<laughs>
ได้ยินได้ฮู้แต่ว่ากับบ่ซื้อ
แม่ออก
มันเป็นแม่ออกบ่ซื้อเรื่องนี้บ่
แม่ออกวัดนี่
แม่ออกมา
ใครมัก
เป็นจัง
ออก
เลขตัว
ไดบุ
ว่าวัดนี่คือแม่ออกบ่ซื้อเลข
เออ ฮู้อยู่แต่ว่าหันบ่พากันค่อยซื้อ
แม่นอยู่เพราะว่า คนมาทางไก่เนาะเขาเจ้ามาเนาะเขาเจ้าได้ได้โชคมานำเนาะครับผมคน
แม่นแต่ว่าทางไกลมาอะไรเบิด
อาจารย์อาจารย์ว่ายาย
ทางไก่มาหลายครับ
อะทางไก่เดี๋ยวบาข้าเจ้ามาเนาะหาลงคนก็มาขอไผขอมันขออีสานญานี่ก็ได้หาลงคนอันดวงถือกันมาขอแล้วไปนอนบ่ได้ไปก็ไปบอกที่เฮียน
ครับผม อ๋อ
ใส่บ้านนแข้งนี่
ครับผมแม่
อีบุ๋มมันน่ะ
ครับผม
หวดมันถือไล่กันไล่กันคนนี้ตาก็บ่ถือ
อืม
อาจารย์พระอาจารย์ว่าจั่งซี้ล่ะ
หลายดอก
ครับผมแม่
อัน มุเจ้าเนี่ยพากันหาบเลขลงไปจนว่าแอน มุเจ้าก็บ่พากันซื้อเอาไปบอกตะมูเพิ่นว่า
<laughs> บอกคักพระอาจารย์กันเด้
เออ บ่เป็นหยังดอกว่าเอารุ่นหมู่ก็ได้ดอกเพิ่นว่า
ครับผมบ่เป็นหยังแล้วแม่
บ่ลาบ่สวยดอกอยู่กับนี่เพิ่นว่า
ครับผมครับ
เพิ่นก็บอกได้ล่ะเพิ่นว่า
งวดดินละ งวดดินละแม่เดี๋ยวไปเบิ่งครับคำเด้อย่างเบิ่งครับผม
เพิ่นว่าเนาะอันยายทางอื่นถือเด้แต่ว่าเฮาทางเฮาบ่ถือ
บ่ถึกเด้ ครับผมเนาะ
จักโทษบ่แม่น
แม่เพิ่นว่าอยู่ แท่น ท้าวเวสสุวรรณครับผมเนาะซึ่งผมย่างผ่านครับผมสองรอบแล้วครับผมยังบ่เห็นอยู่
เห็นไป
นั่นไง
อ๋อครับผมครับ ผมถามมาแล้วครับผมเมื่อกี้นี่ว่าอยู่นี่ครับผม
ใครเอานั่นน่ะ
ครับผมแม่ครับ
ได้เอามาหาเจ้า
ครับผม
ผู้เจ้าเคยเห็นพญานาคไป
เห็นแล้วครับผมไปแล้วครับ ครับผม เอาครับผมเนาะ ขออนุญาตถ่ายทำเด้อ ท้าวเวสสุวรรณโนเอ นะครับผมเนาะ ขออนุญาตถ่ายทำครับผม นี่ครับผมเนาะ สองหนึ่งเก้าครับผมศูนย์เก้าแล้วก็ แปดเก้าครับผมเด้อ ซึ่งตรงกันครับผมเนาะที่แฟนคลับส่งมาให้เบิ้งครับผมนี่ครับ วงกลมให้หนึ่งเก้าครับผมเนาะ นี่ครับ ซึ่งตรงกันกับที่ผม มาจับลูกบอลครับผมเนาะ ผมขึ้นมาจับลูกบอลเหมือนกันครับผมผมได้ เก้าศูนย์แปด แปดศูนย์เก้าก็ไปกับแปดกับมาครับผมก็ถือว่าตรงกันกับพระอาจารย์ครับผมนี่ครับศูนย์เก้ากับแปดเก้าครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผมนี่ครับผม สาธุสาธุสาธุขอให้ออกสามตัวตรงๆเด้อ แคปหน้าจอครับผมเนาะ มาได้ครับผมอยู่ที่ บ้านโนนม่วงหวาน ตำบลคำเลาะอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีครับผมเนาะมาได้ครับผมมาทำบุญได้ครับผมเด้อ ตามนี้ครับผมเนาะ ย้ำครับผมบ้านโนนม่วงหวานตำบลคำเลาะ อำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีครับผมเนาะนี่ครับผม แคปหน้าจอครับผม กระสุดท่านี้ครับผมเนาะก็ขออวยพรให้แฟนคลับทางช่อง ที่เบิ้งคลิปนี้ครับผมการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะอย่าเจ็บอย่าจนครับผมคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ นี่ครับผม